เย้ยเย้ย ขาหาย
ฮะ
ขาหาย
อ้าวแล้วออกมาไงไปออกมาใหม่ ไงวะน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว
โอ้โหขางอกขาหรือหางไอ้จกนะ
โถ่เอ้ยตกใจเลยขาหายไป
ขาหายไง
แก้วแก้วหายแก้ว
ฮะ
หายแก้ว
เอาไปทำลงไงแล้วไปเดินมาใหม่ที่
รู้เลย
ไปดิ
เอ๊ะ มาแล้วเนี่ย
อ๋อขาไม่ได้หายอ่ะ
เออ
ปัญญาอ่อน
จริงเหรอวะ
จริง
ไม่จะเป็นแม่ติ๋มเชียงใหม่หรือแม่ใหญ่ลำปางแม่ตะอางพิจิตรแม่ชิดเมืองจันทร์แม่จรัญเพชรบูรณ์แม่จรูสงขลาแม่บุงหาหนองคายแม่ละไม้เมืองแพร่
ที่เขาโอนมาเหรอ
ไม่มีใครโอนเลยที่พูดมาเนี่ยอยู่ไหนกันหมดก็ไม่รู้
ไม่จำไปจำคนไม่โอน
ข้าพเจ้าคือราชโอรสสิงหเดชตัวจริง การเดินทางในครั้งนี้ต้องการที่จะแต่งงานกับอุรุยาราชธิดาของศรีรัตนาถึงวันให้แต่งวันถึงคืนให้แต่งคืนเพื่อนเราจะทำไงกันดี
เพื่อนเหี้ยเลยกูเป็นทหาร
คนเลือกไอ้เหี้ยนั่นเขยลิเก
มึงไปดูเหี้ยอะไรมาเนี่ย
ก็ไม่
ไม่ใช่ ไหน เบาลำหน่อยรำคาญ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตีหน้ากูกันแล้วเหี้ยไม่ทันขาดคำ
มึงจบจากไหนเนี่ย
ฮะ
มึงจบจากไหน
กรม
กรมนาฏศิลป์
กรมราชทัณฑ์
มึงติดคุกกันเนี่ย
ข้อหา
ข้อหาอะไร
ขี้ในตู้โทรศัพท์ ขำนิดหน่อย
มีความสุขมีความสุขมีความสุข ไม่มีทุกข์ไม่มีทุกข์ เอออย่างนี้พอได้นะ
เออ
แต่ มึงนี่เหม็นกินเหล้าขาวนะ ไปแย่งพวกแกกิน
บ้าไง
ก่อนพบราณีใจพี่เป็นทุกข์เกร็งชัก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 ชักอย่างนี้ชักอะไรชักกระตุกตาตั้ง
พูดก่อน
เข้าไปกราบทูลบอกว่ากูมาแล้ว
เย็นนิ่งมังเวียนหัว
เข้าไปกราบทูล
มีคนมาเพคะเสด็จพ่อ
กระหม่อมฉันถวายบังกะโลสองคืนไม่ใช่ค่ะ
บังคมก็พอ
เผื่อเจ้าพักผ่อน
ใจดีซะด้วย
ท่านมาจากคณะไหนหรือ เป็นลำตัดใช่ไหม
พ่อ
อยู่อยู่อยู่วังเต๊ะ
สวัสดีคุณแม่หญิงหนอดด้วยครับคุณแม่
กองไว้ตรงนั้น
สวัสดีครับแม่
อีตัวประหลาด
เดี๋ยวตบยังไม่หยุด
แค่นี้ก็เหี่ยวทั้งคืนอยู่แล้ว ไม่ต้องตบ
นี่ตั้งแต่ฉากแรกถึงฉากนี้มึงไม่เปลี่ยนชุดเลยเหรอ
เสื้อถอดไม่ได้
ทำไมถึงถอดไม่ได้เล่า
พอดีตัว
โอ้โห
เอามาชุดเดียวพะยะค่ะ
ที่สุดของแจ้เลย
ที่สุดของแจ้
หรือผลแก้วการ
พะยะค่ะ
ถอยบังคมด้วยพะยะค่ะ
เจริญสุขเถิด เจ้าเป็นใคร
กล้าหม่อมฉัน ให้นามว่าธนูพะยะค่ะ
ธนูอย่างนั้นเหรอ ชื่อไม่คุ้นเลยและเจ้าเล่า
กระหม่อมฉันให้นามว่าสนิมพะยะค่ะ
สนูเป็นสนิม ชื่อช่างเข้าดีซะเหลือเกิน
ธนูพะยะค่ะพระองค์ท่าน
ธนูพะยะค่ะ
ไม่ใช่สนูพะยะค่ะ
ไม่สนูเหรอ
ธนูพะยะค่ะ
คิดถึงคิดถึงน้องนะคิดถึงธนู
ข้าก็เข้าฟิตเนสอยู่เป็นประจำนะแต่เข้าฟิตเนสที่ข้อมือ
โอ้
เพราะข้าเป็นง่อยไง
ยิมที่
ข้าเป็นง่อยเขาก็ต้องกายภาพบำบัดข้อมือเป็นประจำเล่า
มึงไปยิมตรงไหนพากูไปดู
<laughs> ในใหญ่นะ
อะไรใหญ่
ใจในใหญ่นะไม่ทำให้นีเจ็บหรอก
ตกใจหมดเลย
จริงเปล่า
เก่งจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย
บ้าบอตุยตุย
สอนอะไรเนี่ยควรจะต้องฟังแม่ยังไม่ใช่เวลามาคุยฟังแม่วาสนาแม่เนี่ยสั่งสอนแกอยากให้แกได้
คุณหญิงขอรับ ฟังผมก่อนครับคุณหญิง
มันขู่พ่อแม่ลูกก็คุยกันอยู่ไม่ได้ฟังอะไรบ้างเลย แกควรจะต้องรู้ว่าแม่เนี่ยหวังดีกับแก
ฉันขอคุยด้วยคนได้ไหมล่ะ
เอ๊ะนี่วุ่นวาย ว้าย อุ้ยตายจริงมายังไงล่ะไปค้าฝ่าพระบาทสังขารร่างกายก็ไม่ดีขยันพเนจรจังล่ะเพคะ
ก็
นี่ขาดของเหรอถึงได้คิดถึงหนอด
ของขาด
เพคะ
ดูสิคนข้างกายยังทรงนี้เลยณเวลานี้
ไม่ไหวแล้ว
ดูสภาพ
ใช่
มันมันเพลียอะไรมาแล้วบ้านช่องไม่ได้กลับแล้วสภาพเพลียขนาดนี้มันหมายความว่า
ใคร เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเจมส์จัดให้น้องเจมส์จัดให้สู้ๆหน่อยสู้ๆหน่อย
เอ็มไม่ใช่เจม
อ๋อเอ็ม เอ็มเอ็มเอ็ม
มึงอ่ะเอ็มสู้ๆ
หน้าขึ้นได้
ถวายบังคมเพคะ
สวยนี่
โอ้ย
ลอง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 
ลองทำไมไม่เอาดึกแล้ว
เอาซะ เหมือนงอแงอะลักษณะเหมือนง่วงแล้วงอแงนะเพคะ ถ้าจะหมายถึงอีจัน ดิฉันก็ไม่มีปัญหานะเพคะเพราะผัวตายนานแล้ว
โอ้ย ไม่ติดด้วย
คงไม่เอาไปวางคู่กับเครื่องสังคโลกหรอก
อุยตายแล้ว
ไม่ติดด้วยเหรอ
พระบาทจะเย้าหม่อมฉันเล่น
หยอกเล่นเห็นคุณนายเป็นคนตลก
อือ เพคะ
งั้นขอเลยแล้วกัน ขอลูกสาวไปเป็นพระมเหสีในเมืองได้ไหมเล่า
เอาราชบุตร
เอาหายง่อยเลย
มาไปมาไป
หายง่อยเลย
โอ้ พอใจดีหน่อยพูดดีหน่อยขึ้นหน้าขึ้นตาวิ่งเป็นสวนสนามเชียไปเล่นกันข้างล่างไปไปไป
จัดการไปเลยแม่
วันนี้เขาจะทำมาหากินไปถ้าวิ่งกันขนาดนั้น
เอาอีฉัดไปไหนเลยอีบอย อีฉัด
ห่วง
เยี ย
โอ้ไม่เป็นห่วง
มึง มึงงงไง
เอองงแงวันเนี้ยช้า
กูจะนั่งเล่นมึงไม่ได้
เดี๋ยวคุยกับผัวมึงคุยคุยตอนเลิกรอลิเกเลิกก่อน
แล้วมีอยู่คนเดียว
ยิบหายกูจะนั่งไม่ได้เรียก
เดี๋ยวก่อนดิมึงออกอีเลิกอ่ะ
กู
มึงตัวหลักก็ตัวเมย์อีกาดิ
เออ
กูบอกแล้วกูไม่ชอบเป็นหลัก
เออนะ
ถามว่ามีผัวยังนี่ถ้าฉันบอกให้เนี่ยแล้วคุณจะหนาว
เฮ้ยทำไมถึงหนาว
ขายน้ำแข็ง
ชอบจังเลยนะหลายๆคนเนี่ย
อ้าวเวเก้ง
เป็นง่อยถ้ายังไม่เจียมอีก
ฮาเลมฮาเลม
เจ้าเล่ห์นักนะ
พูดเหมือนมีปม
คนเดียวไม่พอหรือไง ทำไม ไม่พอต้องหลายคนถามจริงๆเถอะสามคนเนี่ยไหวไหม
เก่งจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย
อันนี้คุย
ไม่ไหวก็ไปไกลๆเลย
อันนี้คุย
ไล่ใคร
ไล่ แหมจะพูดมึงก็เกรงใจ
สามารถไล่ดวงใจออกไปได้เหรอ เชิบเชิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีผัวแล้วเหรอ
มีแล้ว
มีผัวแล้วมาทำไม
ก็เขาจับพวกฉันมา
โอ้โห สองเด้งเลยไอ้ง่อย เดี๋ยวเธอนะ
ตายเดี๋ยวตาย
ให้เจออีกทีนะกูจะเล่นให้จุกเลย
นะ
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ตายแล้ว
ไปไหน
นะจะ
มันอยู่ไหน
เขาไปทางโน้นอ่ะ
ไปทางนู้นใช่ไหม เดี๋ยวน้านี่จะไปจัดการให้
จัดการได้เหรอ
จัดการได้ แต่จะไปธรรมดา คงจัดการมันไม่ได้อย่างแน่นอน
เราจะไปยังไงอ่ะ
พี่จะไปแบบในฉบับของพี่
แบบไหน
เดี๋ยวหนันรอดูนะจ๊ะ
จ้ะ
ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสะน้องกองแกงมาน้องแมงมาลองปองแปงย่องแงงย่องแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิง
ผัวน้องเหรอเนี่ย
หัวเนาะ
กิงกองสะน้องกองแกงมาน้องแมงมาลองปองแปงย่องแงงย่องแงงในชีวิตเธอไปเลยนะจ๊ะ
น่าสงสารจังเลยไปเจอที่ไหนเนี่ย
อะไรวะนะ
เจอในป่าพี่
ไปเจอในป่าเหรอ
กูงง
เออก็น่าจะใช่อะเนาะ
เรื่องอะไร
จะรอดไหมเนี่ย
ไม่เคยดูไง
ไม่เคย
เอาแล้ว พี่หนาแล้วแฟนพี่ล่ะ
ฮะ พี่ว่าน่าจะตายแล้วล่ะ เขาเขาเป็นคนสู้คนไม่ได้ด้วยอะดิ
เราจะทำยังไงล่ะเนี่ย
ไม่รู้ว่าพี่ก็อยู่ที่ เนี่ยพี่ช่วยเขาไม่ได้หรอก
เขาน่าจะท่องบทอยู่น่ะ
ถ้าหากมันลบ
โอ้
ออกได้ง่ายๆคือไฟใน memory card
อันนี้เสียงผัวใครเนี่ย
คงลืมหมด
ของฉันไปแล้วไง
รสชาติความ
ของใคร
ไม่รู้
เจ็บ
ของฉันไปแล้ว
ตอนที่เกือบขาดใ
ผัวฉันละมั้ง
ผัวพี่ป่ะ
สงสัยผัวฉัน
จ
ผัวฉันไม่ใช่เสียงนี้แน่นอน
แต่ยังคงจำ
ฉันก็ไม่คุ้นเลยอ่ะ
ได้ทุกเรื่องราว
เอาแล้วพี่จำผัวพี่ไม่
วันที่เจ้าและ
เดี๋ยว
ได้เลย
นำเขา
รอดูออกมาแล้วกัน
ไปคอยร่วมทางเหมือนมีเพียงรักแต่บ่มีลม หายใจ อาจสิเป็นผลบุญนำมาจังรักษาชีวิตมาได้ รอดแบบทุรนทุรายโอ้โอ้
แน่แน่
ตา
แน่
ราย
มึงไปไม้ปลดหนี้ปะ
ร้องจบเพลงเลยเว้ย
ลองจบเลย กูจะคอมเมนต์อยู่แล้วเนี่ย
ขอเสียงทางบ้านหน่อยครับเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โหหมดครัวเลยปอแปะปอแปะ
เอ้า
พี่จะไปหามันเอง
อย่าไปเลย พี่สู้เขาไม่ได้หรอก
พี่สู้ได้สิ
พี่อยู่กับฉันนะ
พี่จะใช้วิชาของพี่
อ๋อพี่สู้ได้
ถูกต้องพี่จะไปแบบว่าไม่ธรรมดาเลย
พี่จะไปยังไงอะ
ชาอะไรอ่ะ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดพี่จะไปงัดมันงัดทั้งงัดทั้งงัด
เฮ้ยโดนเฮ้ย
งัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ไม่โดนด้วย
มึงโดนกูงัดแน่งัด
อะไรวะน้ามีโดน
ชอบชอบอ่ะ
เขาต้องไปทำอะไรมาแน่ๆเลยคนที่ฉันรู้จักไม่ใช่แบบนี้
มีอะไรแปลกๆให้ดูเลยเลย
อะไรวะเนี่ย
พี่มานั่งนี่
เฮ้ยดักทางไม่ถูกเลย
บลู เอ้ยบลู
คนนี้ก็โดน
พี่ขอลงรูไปขุดปูจะ
ที่อื่นมีนักหนาไม่ไปจะลง
แต่ละคน
ลงไปขุดปูอะสิปูนามันกำลังขายดีขุดปู
ด้นแต่ละอย่าง
นี้เขาเลี้ยงกันแล้วเขาไม่ขุดแล้ว
ข้าจะใส่และให้ออกมาพร้อมกัน เฮ้ยกูใส่นิ้วกลางเฮ้ยตัวตัวแรกกูใส่นิ้วกลางนิ้วกลางนิ้วก้อย
มึงก็ไม่
มึงไม่ดูแล้วกูกูยังเป็นง่อยอยู่เนี่ยกูใส่นิ้วกลาง
ไอ้บ้า
เออมันบ้านะ
มึงอะบ้า